โอ้ โห นี่วิ่งเลยใช่ไหม
ผมว่ายน้ำมาเร็ว อย่า เดี๋ยวเปียกหน้านี่
การ์ตูน น้องโฟ
โจรขโมยห่วงยางน้องโฟก
โฟพี่หายไปแล้วนะโฟ
บรรยากาศโดยรวม แอบดู อันนี้คนเฝ้าสมบัติ อันนี้คนเฝ้าสมบัติทั้งหลายแหละวิดีโอนะคะ ทุกท่านจะอยู่ในวิดีโอนะคะ กินอะไรกันอยู่คะ
หวยแดกค่ะ
ไม่หยุดปากกันเลยนะคะ ตอนนี้
กินหวยค่ะ
วันนี้จะกินอะไรคะมาม่า
อันนี้ไม่มีอารมณ์การกินเพราะว่า โดนหวยจัดไป หลายบาท
บอกแล้ว
สู้เราไม่ได้สบายตัวครับ
นี่ของกินมากมาย
ไม่เสียค่าหวยสักบาท
ของกินเยอะแยะเลย
ซื้อ 50หวยออก65ซื้อ38หวยออก39
น่ามีความสุขมาก ถูกหวย
50กูก็มี
กิน
กูจะถล่มรัฐบาลงวดหน้า
มากินมีความสุขมากเอายายเรียนเลย
เอาไปถือคนเดียวเลยเฟสเอา
เครียดเครียดอ่ะ ดูดิ กินกันใหญ่เลย
ให้ยายถือ
ดูมักมุมมุมมุม
เฟสไหมพี่หอนะ
ยังไม่จบ นี่คือสมบัติคืออะไร โอ้โห อะไรเนี่ย
เอาท่าโหล
ทาโร่
อยากมา
เฮ้ย ไม่แม่น หวยถึงไม่ถูก
นั่นแหละถ้าแม่นกูคงดูแล้ว
บรรยากาศโดยรอบ
ไปเลย ทำไงทำไง ทำไงโอ้เก่งมาก